เฮ้ยระวังตกแลนนะถ้าเห็นรู้ระวังนะ แลนมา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  ยืนบนแลนยืนบนแลนอ่ะค่อยแลนแลนแลนไปเลย ดันได้อยู่บนแลนอยู่บนแลนเล่นไปเล่นไปเล่นไป เล่นไปเล่นไปเล่นไป โอ้โหวิโดนอะไรวะเนี่ยยืนบนแลนตายเติมมาดิ เอ้ยใครอยู่บ้านตั้งเยอะตายเติมมาคอนเทล่าเฟส เอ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 เล่นไปก่อนครับเดี๋ยว
ดีครับปิดหน้าบ้าน
จีครับแต่แล้วจีครับแต่แล้ว
ปิดหน้าบ้านอะไรดูดีๆเล่นก่อน ปิดหน้าบ้านอะไรเติมมา
ตายครับตายตายตาย
ปิดห้องชั้นหนึ่งอะไรพี่
ไปหมดแล้วเหรอ เออเติมมาเติมมาจะหมดแล้ว เพื่อน เร็วพรเทล่าเอ้ยพรกลางอะเติมมาจะหมดแล้วมาไล่แทงมัน เออ เนี่ยไล่แทงมันเนี่ยไล่เก็บมัน ดิดดิดิดดิ ค่อยๆไปนะไม่ต้องรีบ โอ้โหมันต้อง เอ้ยใครอยู่ข้างในอ่ะดันออกมาเคลียร์หน้าบ้านก่อนรับเพื่อนก่อนมา โอเอเอ ครับว่าไง อ่า โอเค เอาหัวไว้คอยเรียกถ้าไม่ไหว
หมายถึงว่าไปทั้งกิวเลยใช่ไหม
โซนอ่ะเด
แป๊บนึงครับ
เร็ว เออเล่นไปนะเล่นไปคุณเออยู่ขวาบนเออนั่นแหละ แลนขึ้นมาเออเล่นไปทุกคนมารวมขวาบนเล่น damage ไป วางแถบเอ้ย ที่ วางแถบได้วางนั่นแหละเล่นไป ตบมันตบมันนั่นแหละ สวยเล่นไป damage มัน damage ไฮเอ็น อย่ามันหลุดอย่ามันหลุด เอ้ยซีวายซีวายมารวมขวาบนหน่อยพี่มาดักขวาช่วยพี่ดักขวาบนเออ ยับยับเอายับดิเอายับดิ เออเล่นไป เล่นยับเล่นยับเออเฮ้ยซีวายรวมอยู่ขวาบนนะตอนเนี้ย เออสวย ซีวายรวมขวาบน damage ยับไป เออนั่นแหละสวย เอออย่าบูลลี่อย่าบูลลี่ปล่อยเขา ยับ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  damage ยับไป damage ด้านซ้าย แลนมาด้านซ้ายพี่ช่องหนึ่ง
แต่ต้องไปดูว่าเขาไป คืนวัดเปล่า
กันนะครับเดี๋ยวพร้อมกันนะพี่อ๊อฟถ่ายรูปให้ผมหน่อยนะพี่
ครับผมครับ